อ๋อสมัยเล็กโทษ
เออ
เออ
ก็ไม่ได้รีบไง
แล้วไอ้พวกทหารรังแคสองตัวนั้นมันขึ้นเฝ้าหรือยัง
เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมไม่เอาเตารีดมารีดอันนี้
รีดได้ยังไงไฟมันดับ
เออก็เอาเตาถ่าน
เตาถ่านรีดไม่ออก
อันนี้ทำไมมันต้องปรังคอมตะลุยโมอักบัน ยีมือมุกได้ แต่ก็มาปีเตาคิวไรดู
อย่าจับเดี๋ยวระบอก
อักบันเอ้ยเออ
เอ๊ะจุกย
สงสัยคุยยาง
ไม่พอยแล้ว
เออ
อย่าไปล้อเยอะ
นั่งนั่ง
คุยตรงไหน
นั่งแน่
เอ๊ะเขาไม่ได้สเลงนะแต่เล็งมั่ง เนี่ยเก่งเนาะ เดี๋ยวมือมีเมือดได้ รวยรวยอ่ะไป เจ๊เจ๊เก่งตีลุยสไลด์สไลด์
เขาเรียกหมอยปาก
ยี่ปล่อยปากมีเมือด
นั่นแหละ
เออเมื่อปแกงงูทะลุเต้นเล็งมัง อี มึงได้หลังสเวต
ตรงๆไม่มีเซ็นเซอร์เลยใช่ไหม
อาสเวตต้องมุกมันพอสเวตต้อง
กูรับรองไม่เสวต
อี
รับรองไม่เสวตวันนั้นกูไปให้สรัง
ไม่ กีตนุ่ม เรื่อยไม่มามัดเมื่อกีโมมุนกีมุนเองได้แต่กีรัวลิเกเรากีโมปั๊บกีเบเล็กเบเกิดเมียรักกียกกีชื่อนุ่มแม่กีจะปรึ๊ด สนายกินได้แต่สรังนี่โนกรับติดมับเลย อ่ะไปเหนือ
ก็มัน ของกูด้วย
นี่เซ็ตเซ็ตขโมยใหญ่ยืงใหญ่เอง
ทำไม
ใหญ่ยืงจงบาดได้ปรังเนาะ ใหญ่ยืงจงบาดได้ปรังไงใหญ่เอ้ยบาโตเต้ใหญ่ไอ้มิจ้าเฮ้ยเต้เต้เต้ รถต่อยสรังตีแก่ปุ๊ย นี่ห้องสมัยรถยกได้ปรัง
ยายมึงอ่ะ
เออ
เออก็เหมือนกับยายกูแหละ
ยี่สิบเคลียตรา
ก็เหมือนกันแหละ
อ๋อ ก็ของไอ้ไอ้สรังของไอ้ไอ้มัร
ถวายบังคมเจ้าอย่าง
เอ๊ะทำไมทำไม
เจ้าสาวนะ
เออมีเจ้าสาวมีเจ้าสไลเจ้าสาวตื่นมายัง
โอ้ยโง่
แน่ อันนี้มันแม่เจ้าสาวนี่เจ้าสาวอันนี้ก็เจ้าบ่าวมาให้
เจ้าบ่าว
อือ แซนเลยจ้ะ
แสนไป ขอได้โปรดพระเจ้าค่ะพระแม่นางยิ้มอะไรหรือ
หารือกันเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วองค์หญิงวันนี้มีอะไรขึ้นเฝ้าหม่อมฉันไหม ก็เปียก
โอ้ไอ้เย็ดพริก
อือจีนาบามซาเจียเลย อีไอ้เย็ดพริกฐาน
อย่าถือสาเลยพระโยค่ะ
เราไม่ถือสาหรอกนี่พญาเทิดศักดิ์
พระโยค่ะ
พญาทรงพล
พุทธเจ้าค่ะ
ตัวของหญิงเกศแก้วผู้นี้ ได้มีคำสั่งให้ทหารทุกคนเนี่ยขึ้นเฝ้า เพราะอยากจะรู้ว่าภายในบ้านเมืองสงบสุขดีหรือเปล่า
สนุกอยู่นี่ เจ็บอากบัน กุยบินมันเจ็บอย่างตนบ เออ ไอ้แม่ไอ้ไง ที่ทำแม่เองค่ะ
วัยเดียวกันเขาคุยกัน
อ่ะ อากบันได้เจสพญานาคผม ยังไม่ใช่ ใส่ เออเบอร์ลินนาเจสกุลทมบคละ แบบนี้
นี่พญาเทิดศักดิ์
บอกเคย
เราเองเนี่ยอยากจะทราบว่าภายในบ้านเมืองมีศึกมีสงคราม บ้างหรือเปล่า
ขอได้โปรดพระโยค่ะ ทุกวันนี้
สาธุเงือบจ้า
ทุกวันนี้ไม่ว่าเขตชายแดน หรือเขตในกรุงเทพพระมหานคร เรียบร้อยหมดพระโยค่ะ ไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรที่จะเกิดขึ้นพระโยค่ะ
มันเรียกเจ้ามันเรียกในบุตรี
ถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราเองก็สบายใจ เพราะว่าเราเองเนี่ยก็เป็นหญิงเกรงเหลือเกินว่าจะเกิดศึกเกิดสงครามวันนี้ที่เรียกทุกคนมาขึ้นเฝ้าหากไม่มีเรื่องอะไรแล้วเราจะประกาศให้พักราชการสามเดือน
สามเดือนเลยเหรอพระโยค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ขอได้โปรดพระโยค่ะ
จะส้มมวยตีเลย
ว่ายังไง
มีเรื่องเดียวที่มันยังไม่สงบสุขพระโยค่ะ
มีเรื่องที่ยังไม่สงบสุขอีกเช่นนั้นเหรอ
เรื่องเดียวเท่านั้นแหละพระโยค่ะ
งั้นท่านว่ามามันเป็นเรื่องอะไรกัน
เรื่องที่เขาจะเลือกตั้งเมื่อไรจะยุบสภา
เจ้าตกเกียวโอ้ยน้องอาประยุกต์ อักไปไอ้ปรับให้คอยมือข้าวเจริญนะ มาไงมาไงเธอโอ้ยเต็มมือจากประยุทธ์กับประวิตร พอแต่แสดงมือต้นออกประพุทธนี่ชอบอประวิตรอักไปนี่ชอบประยุทธ์ ทาโตทาโวโตโตเล่งประพุทธหนึ่งหอบหอบใน เอ๊ะ
แล้วมึงเอามาพูดจำแพะอะไร
ใหญ่ไอ้ในสรอกที่สนับ
เขาจะเชื่อมึงหรือ
เชื่อเลย โตโตปแกไปได้ประพุทธขึ้นเอง อี ใหญ่โตอาลุงตู
ถ้าเกิดว่าไม่มีเรื่องอะไรแล้วเชิญทุกท่านเนี่ยกลับบ้านไปพักผ่อน
ขอได้โปรดพุทธเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
กล้าหม่อมชั้นพญาทรงพลขอติดตามพระองค์ด้วยพุทธเจ้าค่ะ
จะติดตามเรา
ใช่แล้วพุทธเจ้าค่ะ
เราอยู่ภายในบ้านเมืองเนี่ยไม่มีเหตุร้ายหรอกท่านสบายใจเถอะท่านกลับบ้านกันกลับบ้านท่านเถอะไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรหรอกผู้เจ้าค่ะพระหม่อมฉันอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
เยอะ
เป็นอะไร
ไอ้คิดอะไรอยู่หรือเปล่า
กินมันคือเต็มมือเองนะคือ เราเราเจียบของลูก
ขอได้โปรดพระเจ้าค่ะฉะนั้นแล้วหม่อมฉันทูลลาเลยพระเจ้าค่ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดี นี่จะไปกับเราจริงๆหรอ
ใช่แล้วผู้เจ้าค่ะ
ตั้งตัว
อาเพราโจโตขนมไอ้มันตุยเนาะ อาไปนี่
ขอได้โปรดพระเจ้าค่ะ
นู่นอาเพราดาวกับเป๊กกับเพื่อน
ก็กูต้องไปทางนี้
กับลวงไอ้มุ้ยเมียนมุ้ยเลยต้องขนมได้ ไอ้มูดเมาอย่างก้นนร อีอักไปนี่เพราะเราก็เป้มันปลาดอนี่ ไอ้โนตราดอตัวตรง ไป ชบชบชบ ชบสั้นชบไอ้ช่วยเฮ้ย
ไอ้คนหัวหลุดอ่ะ
ไอ้
คอยรู้มึงกูไม่ไปทางนี้ก็ได้
ชบไอ้ตัวนานโนตราสั้น คุย
เอ้มึงนึกว่ากูไม่อายเขาบอก
อักไป ไอ้
แล้ววันนี้มันจะได้พักราชการไหมเนี่ย
เฮ้ นี่คือไอ้นาตรง กินสิบยวนเล็ก เฮ้ย
ไม่ไว้หน้าดาวร้ายอันดับหนึ่งแห่งเมืองสุรินทร์เลย
โล โล แม่มือมือเล็กโอ้ย อับมา สัตมา
ไอ้ลูก มึงทำบาปกูแท้
โจ กินยัวเล็กบะโจมามุดยัวเล็กที่นี่แม่
ยังไม่ได้ถูเลยจะเห็นเลขได้ไง
แต่ห้ามน้ำอานเฮาตินได้ น้องซื่อๆตั้งเตี้ย ยาโมปะเกกอักบะชัด สัตเพรกดอกลัดไหล เออโชคน้องซื่อๆ แม่ เข้าใจเรื่องบัตรพระเอกนะ
เอาก็กูเซอร์
ทบนี่เคยใช้เลขนักเรียนมีเลขอะไร เออเออแม่จะเรื่องแม่ทานเลขศูนย์ นี่นี่แม่แม่นี่นี่ศูนย์ อันนี้เลขอ้อยกันนานแม่ตรงรวมแม่ก็ได้ มันไม่เคยเลขจะมาเลขอ้อยแม่ เลขหนึ่ง
นึกเองเองเอง
ศูนย์หนึ่ง
ขอได้โปรดพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
ผู้พอโตอยู่นะ
โชคดีนะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
ไม่ต้องรีบกลับนะ
หม่อมฉันทูลลาพระเจ้าค่ะ
ไปไปเถิด
หม่อมฉันทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปเถอะ
นี่ไม่ไม่รอบเฮ้ยหักมันใบตู้เฮ้ย ไอ้สักคนกินกลุ่มเนาะ หีมือกินยิ้ม เธอชวนก็เลย เออ ทหารหนักก็ไม่นาเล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  องค์หญิง
ว่ายังไง
หม่อมฉันก็ว่าจะลาองค์หญิงไปกลับไปบ้านเมืองเหมือนกันเลย
ตามสบายเถอะจ้ะ
เพราะว่าไอ้นี่มันจะไปแล้วหม่อมฉันจะไป
ขอให้ท่านโชคดี
จ้า แล้วลา เมียจะรักไง
เจ้า
โอ้โอ้เจ้าพี่ไอ้ตาตะพวนนะ โอ้วิ่งแต่พ่อตาเถิดสัก
นี่ท่านเองเนี่ยช่างเป็นทหารที่รู้ใจเราเสียจริง ที่บอกว่าจะอยู่ติดตามเราแสดงว่า รู้ใจเราใช่ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่
ใช่แล้วพุทธเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้เราเองก็จะไม่ขอปิดบัง ฟ้าหญิงเกศแก้วผู้นี้อยากจะรู้ว่าราษฎรอยู่ดีกินดีมีทุกข์ร้อนอันใดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าหากเราจะไป ตามปกติแล้ว เราเองเกรงว่าจะไม่ได้รับรู้ ความเป็นจริงของราษฎร เช่นนั้น เราจะปลอมตัวเป็นสามัญชนคนธรรมดา ไม่อยู่ช้าเรารีบไปกันเถอะจ้ะ
เชิญเสด็จเลยพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จพระองค์ท่าน
ตั้งใจ ตั้งใจไม่อยู่ช้า ไม่อยู่ช้า ตัวเรานี้ มองหน้า ได้ ทันที ไม่รีรอ รีบไปกันเถอะจ้ะ
ไปพวกเอง
เจ็บใจนะ มาเสียทีไอ้โด่งมัน ก็ช่าง วันพระไม่มีวันเดียว เดี๋ยวคอยดูในวันข้างหน้า เราจะต้องจัดการมันให้หมด แต่เดี๋ยวนี้พระแม่นางเสด็จออกจากเมือง มันเป็นโอกาสดีของเราแล้ว ปลอมตัวเป็นโจรดักทางฆ่านะ
ครับ สำหรับฉากนี้นำพาพระคุณท่านพบกับนางเอก เพ็ญจันทร์มีศิลป์นะ นางเอกวัยรุ่นประจำทีมงานอีกดวงหนึ่ง จะรับบทในท้องเรื่องอะไรนั้นติดตามชม นี่กรรมยิ่งดึกยิ่งสนุก อีกสักครู่พบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานกโรจน์สองประเสริฐศิลป์นะ
ปีนี้หนูเป็น สาวแล้ว ปีนี้เป็นสาวแล้วนะ ปีนี้ หนูเป็นสาวแล้ว ส่งเสียงเจือยแก้ว เจิดจ้า ขอกราบไหว้ คุณ ที่ท่าน ได้มา เนืองแน่น มือก็ รำปากก็ ร้องสายตา ก็จ้อง หาแฟน อยู่กันเท่านี้ก็ขอให้อยู่ช่วยชมช่วยเชียร์กันไปถึงเช้าเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะคะ ตัวของหนูเองค่ะก็มีชื่ออยู่แล้วว่าสิรินทา สิรินทาคนเนี้ยอาศัยอยู่กับแม่โสภานี และยังมีท่านลุงนี่มรนาถแกหัวเราะชื่อแม่ฉันทำไมเนี่ย ก็แค่แม่ชื่อโสภานี ไม่ได้ชื่ออย่างอื่นสักหน่อยและยังมีพี่สาวอยู่อีกคนนึง เขามีชื่อว่าสิรินทิพย์ ทุกๆวันเนี่ย ตัวฉันเองนี่ก็มีความสุขดี แต่วันเนี้ยสุรินทาเนี่ย คิดถึงพี่ชิดเหลือเกิน ฉันเนี่ยแอบชอบพี่ชิดมานานแล้วแต่ไม่รู้นะว่าพี่ชิดเนี่ยเขาจะชอบฉันบ้างหรือเปล่า ไปหาเขาทุกวัน น้ำหยดลงหินหินมันก็ยังกร่อน และนับภาษาอะไรกับฉันที่ฉันไปหาทุกวันเขาก็อาจจะใจอ่อนบ้างและยังมีท่านลุงอยู่คนหนึ่งให้นามว่าเทิดศักดิ์ วันเนี้ย ถ้าฉันจะไปหาพี่ชิดแม่ก็จะสงสัยเอาเพราะพี่ชิดเนี่ยเขาเป็นคนยากคนจนส่วนแม่เนี่ยเขาชอบคนร่ำคนรวย ถ้าจะไปหาพี่ชิดเลยแม่ต้องสงสัยเป็นแน่ เดี๋ยววันเนี้ยฉันจะไปหาแม่ก่อนเสร็จแล้วค่อย หนีแม่ไปหาพี่ชิดซะดีกว่า เรียมเคยรำดูหรือมาทำใจน้อย คนตามมาคอยใจลอยตั้งหลายนาทีผู้อื่นเข้ามาห่วงรำผู้รำของใครไม่มีหนุ่มได้วางแขนขอยืมควงแขนหน่อยสิ แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้ไม่มีแฟนใหม่ น้องเอ้ยยังขาดคู่ใจหนุ่มใดไม่คิดเกี่ยวพันเสื้อดอกก็แฟนใครนั้นเสื้อลายแฟนใครกันเสื้อแดงแฟนใครขอจองได้ไหมไม่ยอดอันชันเดี๋ยวนี้จะรีบไปซะดีกว่า
สิริทิพย์ มุ่งหน้าไปหาผู้เป็นแม่ คุณหญิงโสภานี ก็จบลงไปฮะจากนางเอกประจำทีมงาน ช่วงนี้ นาทีที่ท่านรอคอยก็มาถึงแล้ว พบแล้วสัมผัสแล้วกับ หัวหน้าผู้นำทีมงาน พบกับดาวตลกแห่งเมืองประโคนชัยดาวตลก โกรธสองประเสริฐศิลป์ออกแล้วจ้า ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ฮะดาวตลกแห่งอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ลูกหลานนะ เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ
เจบาดใจหนังกีคุยมือกระเจาะลองวิลมุกมัด
โอ้โห
เอาขอเสียงแม่ไม้บ้านแกเอาบ้านเสด็จมา บ้านเสม็ดใหญ่น้อย เอาขอเสียงดังกว่านี้ ปได้รนาดูแลพองเนอะ กี่อ้อยประมาณต้มนี่รุนระเวียจังกี้เลยฮึ ตุติ้งสราเรียนนาสว่างจังกี้จังเองเลยฮึ อระเตรงเออโนฟาวตูลพงจะยืนพองแต่กิลุนตุบัด นี่ไฮ วาระมุกสตายืนเลยฮึ บาดกำเรียมได้ดอบสวัสดีเนี่ยสระเกยอ้อยสระสดยเต บ้านสเม็ดใหญ่บ้านสเม็ดน้อยเจ้าสเม็ดปานกลางโนตรา เอาขอเสียงบ้านสเม็ดน้อยน้อย บ้านสเม็ดใหญ่ บ้านสเม็ดปานกลาง ครับผมเองก็มีชื่อเหมือนเดิมว่ากรอยนามสกุลแสงดำ หมดแรกเธอยังโหผปา กำแดนบานชอบบานชั่วแต่แมวไอ้ยุบกะลิงลิเกทงไงดอยช่องเกม อืมเออบองบองคุยละอเอาเอาเอาเตอระคุยละอรบคงคุยไว้ใจนะ ไล่แต่มือลิเกมหงมือเนาะเนาะใจมือลิเกพอง โอ้ สดาย ฮะ สดาย จ้าจ้าโอ้มุกสัตมกเลย เอ็งลิงบ่แม่มุกตกคะแนนสะบัดบ่ลิงเด้งเรื่องเอ็งแม่มุกคะแนนเจียง ก็เปิดโต๊ะคะแนนกิตุอรนางคุยเลย คุยเชงโมคะแนนแต่ก็เหาะตกเตี้ยก็สายตาเอียงปนหอย บาดกับปลอกกำสกุลนี่หอยเนี่ยโกรย นามสกุลแสงดำ กุยมลิงนองวุฒสเม็ดน้อยก็ลมไอ้ลิงปะทะนองมวย เออชุดนี้ลิงปะทะนองตะทำนี่หอยโมติดเฮ้ย เตรน้ำเย็นรุดจะพักเย็นรุดนะ เอ็งจับขังทุกบันไทย อืม บาทก็อรกุลโนเจ้าภาพบานติดต่อบาทโอ้นี่ให้เจ้าภาพ โอ้เจ้าภาพรุ่นนี้สะบัดบะโมลีจะมาออกจ้า นี่บะมาคอยมุกเจ้าภาพเดียวนี้ไอ้ตั้งเวทีบานเก็บหลับเตี้ยเลย โอ้ ชมออ้อยนี่บองฮึเด้งบองเด้งเอาสิ โอ้ขนาดชมอคนเองจำบานเนาะ อีนาพยายมูขัดเกิดมันโม่ติจะเด้งพยายฉัน อืมเด็กก็เปิดเตาหมดโชยเนี่ยสระมือตะปูเข้าใจแต่ตะปูละอ้อเนาะ จ้า เออวัดดีจ้าว่ามารยาทเจียทีนะ เทมก็สเกิลแต่ว่าจับได้เนาะเออผู้ใดอุ่นในมันจุบจะได้นี่ สาธุก็ไม่เจ็บโกนเจ็บเจ้าไอ้เนาะ ไอ้นอตันน้องสระสมัยนี่ให้ จ้า จ้าโอ้สวัสดีตัวหน้าทีหนู เออว่าแต่จะว่ายังก็ได้เมียนมารยาทเตอ นี่ขนาดเรื่องใดสิเปียเจน้องไงน้องกุ้ยดอมเปียดอมเจง ต้องกุ้ยฉันเต้าบังจ้าจ้า อันอันอันเป็นนางอันเป็นนางมองนันบักครับเออ เออมองนี่เขาเบิ้งตูดเจ้ามันมองงามไหน เออไปนั่งตรงนั้นเด้อเออเด็กภาษาของนะ อ่ะอาจารย์ สวัสดี คนที่มาดู ในแกไม่มีบ้านอยู่หรือยังไง สวัสดี คนที่มาดู ในแกไม่มีบ้านอยู่ หรือยังไง มานั่งจ้องมองกันอยู่ได้ มีปัญหา อะไรกันมั่ง คนดูที่นี่แก่จัง ขอบคุณครับ มีปัญหาอะไรมั่งเล่านา แม่กินข้าวมาหรือยัง ถ้ายังไม่กินกลับไปกินก่อนก็ได้ลิเกเลิกเมื่อไร ค่อยมา มันมันเลยลูกพี่ ช้า เฮ้ย บาทเกิมมลิงสระคะแนนกับปานรอบสองเอาไปรอบปีมุนสเม็ดน้อยรอบนี้สเม็ดใหญ่ รอบต่อเต้าสเม็ดปานกลาง อืมเอาขอเสียงวัยรุ่นบ้านนี้หน่อย เตนี่หกสิบมันก็เสรกอย่าง นับเตียงเมียนกระเจาะมือบ่ ตั้งสติใหม่สิขอเสียงวัยรุ่นหน่อย เอ๊มือกระเจาะใครเอ๊ เอาวัยรุ่นอย่างนะคุณเองมุกตัวอย่างตรับสงอเฮ้ย โอนนี่ยายโมปีคังบุรีรัมย์ครับขอบคุณคุณยายจ้า จ้าเอายายเรียนเก่งๆเนอะ จ้าขอบคุณครับเออในโมปีสรกนี่ยายขมาดนะเฮ้ยบาทหนุ่มโมปีสรกคังบุรีรัมย์เองท่านตะบ้านรางวัลเจริญไม่ช่องโม ก็เจ้าพาพิทักษ์รอยเอ้ยมาเลยนี่รางวัลกูแป้เองไม่ช่องโม ไอ้ทองใหญ่ ยองโยตัวเธอโอ้ย สะดอกตึกมาลู ก็ยอมมาได้รางวัลเป็นยอมมาสะดอกตึกมาลูอ่ะ อืม อารนาน้องอ้อยรางวัลก็เลือกได้เมื่อบริการดอลบอนนะให้เฉพาะเฉพาะบองโอน จ้าเนี่ยเสียงอด อ่ะเอาลูกไอ้เรื่องแต่ก็ได้ตัว จ้า สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษี ผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีกนุ่ยมนตรา ขอให้เมตตามหานิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแถวเมือง พิจิตร ใครเห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง ใครเห็นต้องงง กราบหลวงปู่หงลงนั่งจังงัง อามะพันเต ชอบชอบชอบ อาอาจารย์นักตรึมโมเตา เออไอ้ทำมารับแต่บองโอนบองโอนมาต้องสโรกเนาะ จ้า ឆាឆាឆា ចាត់ណាយចាត់អានវ៉ាយខ្លួនក៏មិនស្រួលណា ចាត់ណាយចាត់អានវ៉ាយខ្លួនក៏មិនស្រួល កដាលណាបការដួលបកាអើយបែសោតថ្ងៃ មានគីអ្នកមាននគីបែតោឆ្ងាយ មានគីអ្នកមាននគីបែតោឆ្ងាយ រយសែនស្ដាយនឹងអើយបកាករណ្ដួលណែ ដើមទ្រូងបាក់ម្ដងបងឈឺដល់ខ្នងសមា ដើមទ្រូងបាក់ម្ដងឈឺដល់ខ្នងសមា រំដួលចៅតានាងបានទៅគី បងនឹងអបយួននាងអើយខ្លាចម៉ែនាងជី បងនឹងអបយួននាងអើយខ្លាចម៉ែនាងជី ក្រមុំបានទៅគីកើយបងតែកំភ្លេងណា ប្រាប់បងខែភាសានាងអើយប្រាប់គីខែប្រគុណណា ប្រាប់បងខែភាសានាងអើយប្រាប់គីខែប្រគុណ គេឡើងចូលមុនថានាងអើយនាងណា គីអើយពីម៉ឺននាងអើយយកទូកាន់ស្លា គីអើយពីម៉ឺននាងអើយយកទូកាន់ស្លា ឡើងមេនាងណាក៏ប្រាប់គីថាវយតូនលំណា។